ความกลัวน่ะไม่ใช่ปีศาจหรอก มันคือการได้รู้จุดอ่อนของตัวเองต่างหากล่ะ และบอกไว้ก่อนนะว่าคนอย่างฉันไม่มีทางแพ้หรอก เพราะว่าฉันยังมีพวกพ้องยังไงล่ะ แล้วรู้ไหมว่าทำไมแกถึงแพ้ เพราะแกมาหาเรื่องกับแฟรี่เทลยังไงล่ะมังกรสายฟ้าคำรามใช่แล้ว ฉันเนี่ยคือจอมเวทอันดับหนึ่งผู้มีฉายาว่า Dragon Slayer นัตสึนั่นเอง สวัสดีครับผมอยู่ผมใจร้าวเช่นเคยครับผม ใครเป็นแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Fairy Tail บ้าง ผมบอกเลยว่าผมรอวันที่ผมจะได้เล่นเกม Fairy Tail แต่มันไม่มีสักทีครับผม แต่อยู่ดีๆ เกม AFK Journey ก็ collab กับ Fairy Tail แล้วผมจะพลาดได้ยังไงล่ะครับ เชียร์เป็นไงทุกคนเท่ปะโคตรเฟี้ยวดูดิชื่อท่าดิมังกรไฟสายฟ้าคำรามโคตรเท่มีแอนิเมชันด้วยว่ะ เจโด และนอกจากนัตสึนะครับทุกคนลูซี่ก็มี ใครชอบลูซี่เหมือนผมบ้างเย้ผู้ใช้วิชาอัญเชิญเทพดวงดาวนะครับทุกคนนะ เจ นี่จะเป็นการเรียกออคอเลียสนะครับทุกคนตัวนางเงือกแล้วมาออกมาช่วยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาช่วยหรือเปล่านะไอตัวนั้นนะทุกคนผมลืมบอกการ collab ครั้งเนี้ยลูซี่แจกฟรี <laughs> รออะไรอะครับทุกคนโหลดเลย และนี่ก็คือโลกแห่ง AFK Journey นะครับทุกคนครับ เป็นเกม Open World RPG นะครับทุกคนที่เปิดมานานแล้ว แต่ก็ยังมีคนเล่นเยอะมากเพราะภาพครับทุกคนพอเนื้อเรื่องสนุกเล่นง่าย ตัวละครสวยลายเส้นเป็นเอกลักษณ์ และสามารถเปิด auto เล่นชิลๆได้ครับผม ตัวเกมก็จะเป็นการจัดทีมลงไปต่อสู้นะครับทุกคนซึ่งก็จะมีทั้ง tank fighter mage support assassin หรือเป็นตัวตีไกลอะไรก็ว่าไปนะครับทุกคนกดต่อสู้ปุ๊บ ตัวเกมจะทำการ auto ให้เราเองเลยนะครับทุกคน ซึ่งบางตัวก็จะมีท่าไม้ตายมีท่าแอนิเมะที่สวยงามนะผม เห็นป่ะมีท่ามี skill เห็นป่ะ ระเบิด skill ไป
Let's savor this as though it's real.
เจ็ด โคตรเท่เนี่ย cutscene อะไรพวกนี้มันดูน่ารักเว้ยทุกคนลายเส้นมันแตกต่างอ่ะบอกว่ามันไม่เหมือนใครจริง
ท้ายคลิปมีโค้ดแจกด้วยนะ
ได้เวลาถึง main event หลักของเรา <laughs> พลังพวกพ้องส่งมาให้ฉันด้วยนะ ดวงของพวกนายทุกคนครับ ใครที่ดูอยู่พิมพ์หนึ่งเพื่อส่งพลังให้ใจร้าวเดี๋ยวนี้ พวกพ้องไหนไม่อยากฝ่าฟันกับฉันไปด้วยกันเหรอ ส่งพลังมาเพื่อให้ฉันสามารถโค่นอะโคโลเนียได้ฮะโอเค พลังมากพอละ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 78,000 เพชรนะครับทุกคนเราเล็งไปที่นัตสึเลยนะผมนี่มันมีเลือกเพื่อเพิ่ม rate นะผมกดเลือกนัตสึก่อนนะครับผมอุ้ย40 ครั้งการันตี คือกูการันตีได้นัตสึเลยเหรอ จริงปะ เอาแล้วนะลุยเลยละกัน เชีย ดูแอนิเมชันนี้ทุกคนโอ้ยดูแบบ ดึกดำดื่นเนี่ย โอเคอันนี้ น่าจะระดับ epic ธรรมดานะครับทุกคนนะสีม่วงนี่คือเป็นสีที่ชัดเจนนะผมเราต้องการแบบสีทองแบบประกายไฟแดงๆอะไรเงี้ยฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะก็ผู้พ้องนะกำลังส่งพลังมาที่ฉัน ฮะได้เหรอ แอนิเมชันซะสวยเลยเกลืออย่ามารอกันอย่างนี้เลยคุณทำให้ผมใจหวั่นไหวนะครับ อันนี้มันม่วงป่ะผมว่ามันน่าจะมีแสงป่ะถ้าแสงเปิดมาแล้วม่วงนี่คือเกลือแน่ๆใช่ไหม โอเคชัดเจนโหแต่ได้2ตัวก็ถือว่าเฟี้ยวโย้ยทุกคนตอนนี้ผมอยากรู้เว้ยว่า10 ครั้งเนี่ยมันการันตีนักสื่อจริงเหรอถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมว่าแม่งถูกมากเลยนะ เฮ้ยมา จริงปะเนี่ย นักสืบดรากูนิวมาแล้วเชีย ลมหายใจมังกรเพลิงเฮ้ยทำไมมันได้ง่ายวะ เฮ้ นี่ผมมีทั้งนัตสึแล้วก็ทั้งลูซี่แล้วนะครับทุกคนอ้าวงงเลยดิผมยังไม่ได้สุ่มได้ลูซี่เลยทำไมผมได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนนี่ครับกิจกรรม Fairy Sonata นะครับผมนะเรากดไปที่รูปลูซี่ใช่ไหมกดปุ๊บ นี่ครับเล่นประจนภัยที่ผมคลิกอยู่1เกมเล่นปุ๊บได้กล่องเปิดลูซี่ทันทีกดคลิกที่ลูซี่ปุ๊บโป๊ะ เรียบร้อย easy แค่นี้ลูซี่ก็มาอยู่กับเราแล้วครับทุกคนยินดีที่ได้จักนะ แต่ผมรู้สึกว่านัตสึของผมอะมันยังเก่งไม่พอครับทุกคนถ้าเปรียบเทียบตอนเนี้ยมันก็เหมือนนัตสึก่อนที่จะผสมสายฟ้าของลักซัสปะวะใช่ปะต้องตีดาวเพิ่มต้องสุ่มหาตัวเพิ่มเพื่อให้มันทรงพลังกว่านั้นผมอยากได้นัตสึเวอร์ชั่นที่หายตัวไปอะแล้วกลับมาแล้วก็แบบชนะศึกประลองกิวอะเชื่อตอนนั้นผมรู้สึกว่านัตสึเป็นอะไรที่แบบเชี่ยแม่งเท่จังวะ2คนเหรอกำลังดีเลยเข้ามาเลยดีกว่าเช่เลยเจอกิวนะเซมิรุสวะตบยับมังกรแสงมังกรเงาโดนหมดผมรู้สึกเครื่องติดแล้วว่ะใครอยากดูจัดอันดับ Fairy Tail คอมเมนต์บวก2เลยครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาจัดกันนะผมใช่เดี๋ยวได้ว่ะไปกันต่อจริงๆผมมีความฝันนะผมอยากได้เกาะการันตีว่ะอยากรู้จะเป็นไงสำหรับเกมนี้นะเฮ้ย โอ้ไม่ได้ตกใจเวลามันแบบพิงอะแบบมัน <laughs> ตกใจทุกรอบเลย โอเคเว้ยอันนี้ตัวซ้ำนี่รู้สึกกูได้หลายรอบนะไอเนี้ยกูได้หลายรอบอยู่นะ โอเคได้อีกหนึ่งมาตัวการันตีหน้าสื่อของพี่ เราไปจัดการไอโคโลเนียกัน เรียบร้อยที่เห็นว่ามีเพชรเยอะเนี่ยครับทุกคนเพราะเกมนี้มันมีแจกโค้ดด้วยนะครับผมแล้วก็มีพวกกิจกรรมหรือเนื้อเรื่องที่เล่นแล้วมันได้เพชรนะเพราะฉะนั้นขยันนิดนึงเนี่ยเก็บเพชรได้ง่ายผมบอกเลยโอเคอัพดาวก่อนเลยครับ เย้ โคตรเท่โคตรเท่ซึ่งปกติทั่วไปเนี่ยมันจะมีแค่3 skill นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้มันปลดล็อกท่าอื่นเนี่ยผมน่าต้องปลดเพิ่มนะผมเนี่ยตอนนี้เราเป็นแค่ระดับตำนานนะแล้วเป็นตำนานบวกเทพนิยายบวกเลอพัดบวกเลือดเลอพัดบ้าเลือดเลอเลอเลิศกูไหวไหมเนี่ยกูตกภาษาไทยไหมเนี่ยเอาอีกสักตัวนะให้มันปลดล็อก skill นะ ใครเคยได้กรอบการันตีอ่ะคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับผมอยากเห็น ไป โอเคปลดล็อกตำนานบวกครับทุกคน skill ใหม่นะครับผมในโหมดมังกรสายฟ้านะสื่อจะเพิ่มความไวของตัวเองขึ้น9หน่วยนะครับผมและในโหมดมังกรไฟเพิ่มแรงโจมตี 12% โอเคเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว2ตัวพอเพราะแฟรี่เทลเนี่ยไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วพลังพวกพ้องเนี่ยทำให้ฉันสามารถก่อเกิดปาฏิหาริย์ยังไงล่ะไปเลย นักสืบโชว์ท่าของนาย นี่มังกรไฟสายฟ้าคำรามอัญเชิญอคอเรียส มาละ แม่สาวเงือกเรา เฮ้ยยังมีติด stun ด้วยว่ะ เชี่ยดูฉากแอนิเมชันนะทุกคนมันทำโคตรดีเลย ของโคตรดีและอย่างที่เห็นนะครับทุกคนว่ามันไม่ได้มีแค่เนื้อเรื่องนะครับผมไม่ได้มีแค่กาชาแต่ยังมีระบบอื่นๆอีกมากมายนะผมสายประจนภัยสายลง dungeon คอนเทนต์สำรวจเนี่ยมันเยอะมากครับทุกคนอันนี้เหมือนเป็นการลงดันไปเรื่อยๆทุกคนเราก็จะเลือกแบบการอัพ stat ตัวเองเพิ่มไปเรื่อยๆนะผมนี่ก็เป็นบอสตัวต่อไปแบบเจอไปเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ Easy เฮ้ยแต่เห็นบอกมันมีกิลด้วยนะครับทุกคนโอเคผมยังไม่ได้เข้ากิลใครเลยนี่หว่าเอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะผมดารุส ผมขอเข้ากิลได้ไหมครับ โอ้ โหทุกคนผมเดินดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัวเล็กเห็นไหมน่ารักซึ่งกิลก็จะมีการช่วยเหลือกันครับทุกคนและมีร้านค้ากิลที่คอยซื้อของที่แบบหาซื้อไม่ได้นะเอาง่ายๆนะมีกิลก็ยิ่งสบายอ่ะแถมในอนาคตนะครับทุกคนมันมีตีกิลด้วยนะสำหรับสายเล่นใหม่ครับทุกคนบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฮีโร่มันเยอะมากเราจะรู้ skill ได้ไงวะมาที่โถงกล้องกลางวานนะครับทุกคนเนี่ยเราจะสามารถกดดูตัวละครได้ด้วย เนี่ยมันก็จะมี skill บอกว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างครับทุกคนเนี่ยจะมีแอนิเมชันให้ดูว่าทำอะไรได้ แต่ถ้าใครคิดไม่ออกจะเอาตัว
Yeah,
ไหนนะครับทุกคนนี่ครับ
this feels so real.
แทงที่โคตรเก่งครับทุกคนมี skill แยกร่างครับทุกคนแฟสโตนะครับผม
Take a guess between the real and make-believe.
โคตรเท่ feel มันเหมือนแบบแมงป่องปะหรือจะเป็น ทารินนะครับทุก
Want to make it even better?
คนนะที่เป็นนกฟีนิกซ์นะผมไอตัวนี้เนี่ยจะเป็น mage นะผมและทีมของเราก็จะขาด support ไม่ได้นะครับสโมกกีกับเมียกีนะครับผม support ที่ดีที่สุดนะครับผมฮิวภายใน 2 ช่องครับทุกคนแถมยังฮิวทุกวินาทีด้วยนะโคตรเจ๋งตีเนื้อเรื่องโชว์ทุกคนหน่อยดีกว่าว่ามานัสึลูซี่ let's go ถ้าพร้อมแล้วไปเลยดีกว่า เห็นไหมทุกคนมันจะมีควันหอมเนี่ยค่อยๆอยู่เนี่ย
Take a guess between the real and make-believe.
ulti โชว์เลยละกัน
Save it.
Easy แล้วก็ตามชื่อนะครับทุกคน AFK Journey มีด่าน AFK นะครับผมนะครับนี่ฮะทุกคนมันจะมีเวลานับเห็นไหมยิ่งเรา AFK นานเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้ของเยอะเท่านั้นนะครับของโคตรดี Easy และนี่ครับบูธถ่ายภาพทุกคนเราสามารถเลือกท่าทางภาพโปรไฟล์ของเราได้นะผมดูปราบปลื้มตื่นเต้น แล้วปรับพื้นหลังได้ด้วยนะเนี่ยอันนี้พื้นหลังเนี่ยคือพื้นหลังที่ผมเคยเห็นตอนเกมเปิดใหม่ๆเลยนะผมแต่นี่ครับจักรวาลนี่แหละสวยที่สุดละฮะ ยังไงผมอยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาเล่น AFK Journey ด้วยกันนะครับผมที่มีการ collab กับ Fairy Tail นะครับผมในอนาคตอาจจะมีตัวละครอื่นเข้ามาก็ได้นะเพราะฉะนั้นดาวน์โหลดเกมเลยนะครับผมที่ description ด้านล่างนะครับผมสามารถเล่นบนคอมหรือเล่นบนมือถือก็ได้นะผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องทาง Official นะครับผมมีแจกโค้ดและกิจกรรมเยอะมากฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนมาเดินทางในโลกแฟนตาซีอันสวยงามวันนี้กันนะครับพวกพ้องนะเขาไม่ทอดทิ้งกันหรอกมังกรเพลิงสายฟ้าน้ำแข็ง สุดท้ายนอกจากโค้ดและกิจกรรมอะเกมนี้แจกฮีโร่ฟรีๆด้วยนะครับทุกคนโคตรคุ้ม